ชีวิตของเราในวันข้างหน้าคือผลลัพธ์ของการกระทำบางอย่างของเราในวันนี้ ถ้าอยากจะไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีชีวิตแบบมั่งคั่ง คุณจะต้องเชื่อว่าคุณทำได้ สิ่งหนึ่งที่ยังไปไหนไม่ได้ เป็นเพราะว่าไม่มีความเชื่อที่อยู่ในตัว เพราะเรื่องง่ายที่สุดก็คือการมีธุรกิจออนไลน์ สามร้อย ล้านแต่เรื่องที่ยากที่สุดการที่คุณเชื่อว่าจะมีธุรกิจออนไลน์ สามร้อย ล้าน คุณจะต้องเชื่อว่าคุณทำได้ พอคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะลงมือทำ ผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นจริงๆ นี่คือสิ่งที่จะทลายกำแพงของคุณออกไปได้ แต่ติดอยู่ตรงแค่ว่าคุณน่ะไม่เชื่อว่าคุณทำได้ คุณเคยฟังเรื่องหมาป่าสองตัวไหม หัวหน้าเผ่าเชโรกีเล่าให้ลูกหลานเขาฟังว่ามีหมาป่าสองตัวที่อยู่ในตัวเรา หมาป่าที่เป็นตัวดี คุณมีความเมตตา มีความอ่อนโยน ใส่ใจ มีความคิดดี เชื่อว่าคุณจะทำได้ อีกหนึ่ง part ของตัวเราก็จะมีหมาป่าตัวร้าย จะมีความคิดในแง่ร้าย ความคิดในแง่ไม่ดี เชื่อว่าฉันทำไม่ได้ คือหวาดระแวง มีแต่ความชั่วร้ายอยู่ในตัวแน่นอนว่าหัวหน้าเผ่าเชอโรกีก็ถามว่าคุณคิดว่าหมาป่าตัวดีหรือว่าตัวร้ายสองตัวนี้ตัวไหนจะชนะ หัวหน้าเผ่าก็เลยเฉลยว่าตัวที่จะชนะก็คือตัวที่เราเทอาหารให้กับมัน อาหารในที่นี้ก็คือความคิดความเชื่อความมั่นใจว่ามันจะได้ นั่นแปลว่าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ หลายคนติดอยู่ที่แค่ความเชื่อ